NaKaMa.
ผมจะมาเล่น comp ที่จริงๆจะเรียกว่าน่าขยะแขยงก็ได้นะครับสำหรับ comp เวนแบกครับ Forgotten Ranger เดี๋ยวมาดูความน่าขยะแขยงของมันกันแล้วกัน ต้องเกริ่นก่อนว่าจริงๆ comp นี้ใช้ดวงในการพบเจอไอเทมเงาสักนิดหนึ่งเพราะว่าไอเทมเงาถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่นับว่ารอบเก้าอี้ดนตรีเราไปเก็บไอเทมเงาเนี่ย เราจะเจอไอเทมเงาแค่สองหรือสามชิ้น ถามว่าทำไมเราถึงเราเจอแค่ สองถึงสาม ชิ้น คือตอน สองขีดสอง สามขีดสอง และ สี่ขีดสอง เราสามารถเลือกไอเทมเงาได้ถูกไหมครับ นั่นแหละบางจังหวะมันไม่มีไอเทมเงามาให้เลือก สองขีดสอง อ่ะมีแน่ๆ สามขีดสอง อ่ะบางทีไม่มีไอเทมเงาด้วยซ้ำไม่รู้เหมือนกันทำไมว่าระบบถึงสุ่มมาแบบนั้น ส่วน สี่ขีดสอง เนี่ยอันนี้มีแน่ๆมีไอเทมเงาสองชิ้นอืมซึ่งถ้าเราได้ไอเทมเงาที่เราใช้มันจะทำให้เวน power spike แบบผมใช้คำว่าหยุดไม่ได้แล้วกันใช้คำว่าหยุดไม่ได้แล้วกัน มารอดูว่าผมจะได้หรือเปล่า สิ่งที่เวนควรมีเป็น first priority หลักสองชิ้นนะครับ คือจูเกาเงาและตีกระจาย ส่วนของตีเร็วเนี่ย เราอาจจะ ไปใส่ซีกให้เพื่อนๆของเวนเพื่อมา buff เวนก็ได้ หรือจะใส่ซีกให้เวนโดยตรงเลยก็ได้ หรือจะใส่ตีเร็วกุนซูให้เวนโดยตรงเลยก็ได้ ผมอยากแพ้ครับ ขายคาตาได้สิบบาทครับ คุ้มอยู่ถามว่าทำไมต้องแพ้ ผมมองว่าคอมนี้ผมลองเล่นประมาณ สองสาม รอบแล้วนะ ถามว่าทำไมต้องแพ้ แพ้เพื่อลงไปเก็บไอเทมเงา นอกจาก สองขีดสอง รอบหน้าเนี่ย ผมได้ไอเทมเงาที่ผมต้องการ ซึ่งตอนนี้ไอเทมเงาที่ผมต้องการคือหมัด หรือไม่ก็เนลี่รัดล็อตเพื่อเอามาทำหมัดคิชมพูเงา ชิบหายผมชนะว่ะ เดี๋ยวรอดูไอเทมเงาอันนี้ ถ้าเกิดเป็นอันที่ไม่ต้องการต้องต้องแพ้ครับ ต้องแพ้ เจ็บหนักนะผมถึงบอกว่ามันใช้ดวงมากๆ ยิ่งได้น้ำตามาน้ำตานี่แทบไม่ใช้ในสิ่งที่เวนต้องการเลย แต่ยังไงเราก็ต้องหยิบ ถามว่าทำไมต้องหยิบ เพราะว่าถ้าเล่น Forgotten นะไอเทมเงาสามารถ stack stack buff ให้ Forgotten ได้สูงสุดสี่ชิ้น ซึ่งยังไงก็ต้องหยิบอยู่แล้วครับ อ่า ถ้าถ้าชัวร์ชัวร์แพ้ก็ลงนี้ เล่น comp นี้แม้ว่าไอเทมเงาที่ไม่ใช้ผมก็เชียร์ให้หยิบไอเทมเงานะ ถามว่าทำไม เพราะว่าคือ Forgotten อ่ะมันจะเก่งก็ต่อเมื่อใส่ไอเทมเงาครับ คือถ้าเราเล่น Forgotten แล้วเราไม่ใส่ไม่เล่นไอเทมเงาก็ก็อย่าเล่น Forgotten เลย ผมเคยเล่นโดยที่ไม่สนใจไอเทมเงารอบหนึ่ง ก็ถามว่าแย่ไหม ไม่ไม่ไม่แย่ครับ แต่ว่ามันได้แค่ที่สี่ที่สี่ที่สามอะไรเงี้ย แล้วแบบเลือดปิ่มปิ่มไอเทมเงาก็วิดนตรีที่เราสามารถหยิบได้นะครับ จริงๆอะไรก็ได้แหละก็เหมือนที่บอกเราควรมีไอเทมเงาอย่างน้อยสี่ชิ้นนะครับ ตอนนี้เพิ่งได้มาหนึ่ง ถ้ารอจากการหยิบก็ได้มาแค่สามดวงดีหน่อยได้มาสามดวงร้ายหน่อยก็ได้มาสองมีมีหมัดเขาเอาไหมอ่ะ โอเค เฮ้ยทำไมวนเดินวนกลับมา เสียววาบเสียววาบอยู่ดีเขาเดินวนกลับมาโอเคเราได้จูเกาเงาแล้วครับ ทีนี้ความสามารถของจูเกาเงานะครับความสามารถของจูเงาจูเงาคืออะไรวะจูเกาเงาก็คือเมื่อเราใช้ skill เลือดเราจะลดถูกไหมเนี่ยความสามารถของมันเห็นปะทุกครั้งที่ร่าย skill จะเสียเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นความเสียหายจริงแต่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 เวนไม่มี mana ครับเวนไม่มี mana ตัวเกมเลยนับว่าเวนไม่มี skill เท่ากับว่าเวนจะติดคีแบบฟรีๆอ่ะดูดิ skill เวนคือเป็น True Damage ด้วยแล้ว True Damage สามารถติดคีได้จากจูเกาเงาคือแม่งเจ็บแบบโอ้ my god เลเวลห้าพยายามหาตัว หวนคืนเล่นนะครับตัวอะไรก็ได้เอามาเล่นไปก่อน comp นี้ต้องเล่นหวนคืนหกนะหวนคืนสามจะไม่ค่อยแรงสำหรับเวนเท่าไหร่เพราะว่าได้โบนัสพลังเวทแค่สามสิบหน่วยหวนคืนหกมันได้แปดสิบแล้วก็บวกกับ item ที่เป็นเงาอีกเวนสองดาวครับ สบายละอีกความทุเรศความน่าเกลียดความ bullshit ความ ของเวนก็คือ comp นี้ไม่ต้องหาเวนสามดาวครับ ไม่ต้องไปกระเสือกกระสนหาสามดาวครับสองดาวคือ โอ พี แล้วครับแค่ item ถูกต้องก็ตามขอเพียง item ถูกต้องก็สามารถเล่นได้ครับผมต้องการลูนันครับตีกระจายน้ำตามาอีกอันอันนี้ให้ไลท์ได้หมดเลย Hand Off กับ โชจินให้ไลท์ spam skill ไม่ต้องไปเล่นเหมือนลิซันด้าหรือเจ้านรกนะที่เลเวลห้าแล้วก็ slow roll slow roll ทำ unit สามดาวไม่ไม่จำเป็นครับถามว่าทำได้ไหมได้แต่ไม่จำเป็น เราไป up level หาตัว value มาเล่นอย่างไลท์อย่างคินเดตอย่างวีโก้ดีกว่าครับจะทำก็ได้นะครับสามขีดสองครับ item เงามาดูซิว่าดวงมาหรือเปล่า <laughs> นี่เหมือนที่ผมบอกเลยเห็นปะสองขีดสอง สามขีดสอง สี่ขีดสองมันจะมีสักรอบหนึ่งอะที่เราไม่ได้ส่วนมากสามขีดสองเนี่ยจะไม่ได้เห็นปะไม่ได้ครับอันนี้เอา recurve มาครับเผื่อทำตีเร็วหรือไม่ก็ตีกระจายนี่ได้ครบแล้วครับหวนคืนสามช็อตนี้ก็น่าจะสบายสบายแล้วเปลี่ยนวารัสเป็นแอชแทนดีกว่า อย่างน้อยแอชมี ซี ซี ให้ ผมอยากได้ซีกไอ้นี่มากเลยซีกเงาครับให้เวนมาดูดความเร็วโจมตีเพื่อนซ้ายขวาอย่างละสี่สิบเปอร์แม่งตีเร็วกว่าไอ้นี่นะกุนซูคือเวนมันใส่กุนซูเงาไม่คุ้มไงเพราะว่าถ้าใส่กุนซูเงาเนี่ยยิงเองแล้วเลือดจะลดเท่ากับเราต้องไปหาบัตรเซอร์เตอร์ให้เธอเลเวลหกแล้วฮะรอบหน้าลงไปเอา item ได้เหมือนเดิมครับถ้าเบสเบสหน่อยก็วิดนตรีถ้าเกิดมี Giant Belt เงาคนจะไม่ค่อยหยิบ Giant Belt เงาเพราะว่ามันทำอรรถประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้ดีสุดก็คือซีกครับแต่ซีกมันมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นถ้าไม่ได้เล่น Forgotten get ไหมคือมันได้ตีเร็วก็จริงแหละแต่ว่ามันไม่ได้ buff อื่นๆเพิ่มเติมไงแต่พอมาเล่นกับ Forgotten แล้วมันก็ได้ทุกตัวครับขอแค่มี item เงา ส่วนมากก็วิดนตรีจะมี item เงาประมาณ สองถึงสาม ชิ้นนั่นแหละมันเลยทำให้เหตุผลว่า comp เนี่ยเราต้องลงไปเอา item เงาครับ เนี่ยหนึ่ง สองเห็นปะสองชิ้นเอง น้ำตา ผมต้องเอาน้ำตาไปแล้วครับ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้ ไอเทมเงาเรามีเวนหนึ่งน้ำตาอันนั้นหนึ่งอันนี้หนึ่งก็เป็นสามละสามชิ้นแล้วเดี๋ยวไปเลือกจากสี่ขีดสองอีกกลายเป็นสี่โอเค ครบพอดีครับ ผมจะให้วิกเตอร์ใส่ Hand Off กับโชจินไปก่อน แล้วก็เอาไปใส่แทนตัวนี้ ทีนี้เราก็จะได้ buff หวนคืนสาม stack ครับ ทีนี้น่าจะแรงขึ้นเยอะแล้ว เพราะว่าเรามี buff จากไอเทมเงาสามชิ้นครับ รอบนี้ไม่มีใครเล่นแบบเราเลย เมื่อกี้ผมสุ่มเช็คมาละ เจอตัว Forgotten พยายามซื้อเก็บไว้ครับ เพราะว่าเราเล่นหกช่วงเลเวลหกเลเวลเจ็ดเนี่ยคุ้มสุดคือเล่น Forgotten หกไปเลย ตอนนี้ผมมีกี่ตัวแล้วสี่มีเทรดเป็นห้าโอเคขาดตัวเดียวครับ คาตา ครบแล้วครับ Forgotten ครบแล้วอัพเวลไปเลย อ่ะ Forgotten หกครับ อืม ไอเทมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวสี่ขีดสองได้อะไรมาก็ก็ต้องเลือกสิ่งนั้นมาเล่นอยู่ดีครับ เร็วครับ ผมอยากได้ไลท์จังเลย เอาเร็วแทนแอชก่อนไหม ได้ทหารม้า แต่เวนจะตีช้า ไม่แล้วกันครับ สามารถบีบแปดได้นะผมใกล้ตายแล้ว เดี๋ยวบีบแปดตอนสักสี่ขีดสามแล้วกัน มีใครไม่สองมั่ง มีทุกตัวเลยนี่หว่า โหเทรดสามแล้วเหรอ หนานี้พ่อหนุ่มคนนี้เล่นอะไร อัศวินบรรเทา เทรดสามดาว อ่ะ ไอเทมเงาชิ้นสุดท้ายครับ ที่จะมา buff ให้เรา โอ้โห ไม่ได้อ่ะ ถ้าหยิบอันนี้ผมต้องไปหาดาบ วันนี้มาได้อะไรตีเร็วมั่งเนี่ย ลาพิษ ลาพิษได้ครับ ลาพิษเวนได้ ลาพิษแล้วกัน ไลท์มาแล้วครับ ลาพิษเวน ไลท์มา งั้นผมขายวิกเตอร์ไปก่อน ให้ไลท์ใส่ครับ อัพเวลเลยครับ ใกล้ตายแล้ว เอาเร็วลงไปเป็นทหารม้าเสริมทัพอีกนะแล้วก็ทีนี้ก็ปล่อยเก็บตังค์หลังหลังแรปเตอร์ เดี๋ยวเราไป roll กันอีกทีนึง roll หาคินเดตกับเวโก้ครับ เวโก้อาจจะไม่ต้องก็ได้ แต่ว่าคินเดตต้องมี คินเดตเอามาแทนแอชครับ อย่างน้อยเวนมีตีเร็วจากลาพิษครับ ไม่แย่เท่าไหร่ คือถ้าศัตรูเข้ามาล้วงเวนไม่ได้เวนก็จะยิงเร็ว ถ้าไม่มีศัตรูในระยะสองช่องเวนจะยิงเร็วมาก เอ๊เพราะฉะนั้นก็วิดนตรีผมต้องไปหยิบตีกระจายครับ หยิบต้านเวทให้เธอ เป็นตีกระจายเพื่อเอามาเอา put damage จาก skill Silver Bolt ให้มันแรงมากขึ้นกว่าเดิม เฮคลิมเฮคลิม สุ่มทีนึง ไม่เจอพอ ไลท์สามารถ protect แนวหลังได้ดีนะ ด้วยไอเทมอย่างเงี้ย mana เต็มใช่ไหม เกิดมาก็ศัตรูก็โดนซีซีเลย เนี่ยวงที่เท้าของ Forgotten ครบสี่ สี่ขีดแล้วเห็นปะหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือเราได้ไอเทมเงาครบสี่ชิ้น ตามครบตามกำหนด เล่นคอมนี้อย่าลืมหยิบไอเทมเงานะ ผมบอกไว้ก่อนเลย ตอน wave อ่าสองขีดสอง สามขีดสอง สี่ขีดสองอ่ะ ยังไงก็ต้องหยิบครับ อย่างมันแย่จริงๆผมหยิบตีกระจายได้เห็นปะแต่ว่ามันก็ต้องหยิบอ่ะ ไม่งั้นไอเทมเงาผมไม่ครบสี่อ่ะ ดู damage เวนครับ อันนี้ยังไม่ over นะ เดี๋ยวรอมีตีกระจายก่อน มีตีกระจาย damage เวน over กว่านี้ ตั้นเวทครับ เราออกรอบสอง ถ้าไม่ได้ผมจะหยิบลิกเอ่อลิเคิร์ฟเงาอีกอันหนึ่งโอเคได้ครับ ของเวนไม่แย่ครับ ไม่ได้ดีที่สุด แต่ก็ไม่แย่ครับ ดีที่สุดของเวนคือซีกครับซีกเงา เพราะว่าซีกเงาเงื่อนไขมันง่าย มันแค่ดูดคนซ้ายขวา แล้วก็ตัวเองได้ตีเร็ว แต่ลาพิษอะถ้าเราโดน assassin ล้วงเนี้ยเราก็จะไม่ตีเร็ว แต่ถ้าเรายิงฟรีอะเราจะตีเร็วมาก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ จบ Raptor เราจะมีห้าสิบพอดี เพราะมันได้ turn หนึ่งประมาณสิบบาท ไปเวนโชว์ damage ตัวหนึ่งบาทให้มันดูหน่อย ดูดิ ดูดิ damage สามพันกว่า ละลายหมดเลย นั่นคือแทงก็ยืนไม่ได้นะครับ True Damage อย่างนี้ ผมขายวอริกเอาตังค์เลยว่ะ สุดท้ายวอริกไม่ได้เล่นนะครับวอริกเราสามารถเปลี่ยนเป็นใครได้มั่ง ยิ่งเปลี่ยนเป็นวิกเตอร์ยัง value กว่าเลยวิกเตอร์มายืนแนวหลังใช่ไหม ฉีดไอ้นี่นะฉีด Siphon Flower Siphon Power แล้วก็เอาโล่มาให้เพื่อนวอริกมันซีซีแค่ตัวเดียวอะไปเวนละลาย ดูเวนยิงครับ ละลายหายไปแล้วสอง หายไปอีก โดนตัน ปรับหายหมด โอ้ สุดจัด ผมบอกเลยสุดจัด เนี่ยผมสี่สิบ ผมชนะแรปเตอร์ผมจะห้าสิบพอดี โอเคห้าสิบแล้วก็ slow roll หาตัวที่เหลือครับ น้ำตาอีกแล้วว่ะเอ่อ Frozen Heart ให้ไลท์ได้ครับ ถ้าใครมาล้วง แต่ผมอยากเอา blue buff ให้ไลท์ว่ะ ผมว่าต้อง blue buff ว่ะ ไลท์จะเป็นเทพเจ้า เทพเจ้าซีซีไอเทพมึงมีแต่ mana ไลท์ฮัลโหล เจ้าซีซี you know โอ้โห เดี๋ยวดูไลท์นะ เทพเจ้า rune person นี่จะลงมารีวิวเวนหรือมารีวิวไลท์วะเนี่ย ไปดูไลท์ปุ๊บ skill เลย บักล็อกแล้วคนหนึ่ง เอ้า โดนโยนใส่ ไอเวน จะมาอวดซะหน่อย เว้ยนี่มันสามดาวเยอะเกิน เฮ้ย ซินด้าโยนมาทีหายหมดเลย ผมต้อง roll เหลือสี่สิบว่ะโอเคคาตาสอง ไปไลท์ล็อกขาแบบรัวๆให้ดูหน่อย เดี๋ยวดูไลท์นะ เนี่ยล็อกล็อกบริแบร์ปะ บักล็อกละ มาเต็มอีกแล้ว ล็อกผมไม่ทันได้ล็อกเลย อ่ะดูเวนต่อเวนละลาย ละลาย ละลาย เอาเวนตายชิบหาย เราล็อก ล็อก มาเหลือไลท์ ชนะอยู่ดีว่ะ จริงผมควร roll all in นะเนี่ยเลือดยี่สิบสี่เลือดผมเสี่ยงมากเลย นี่ผมเล่นเสี่ยงมากเลยนะอ่า เร็วสองขอบคุณครับ ไลท์ครับ คินเดรดมาแล้ว
Every life.
เนี่ยแหละ ตัวที่จะมาช่วยเรา เพราะว่าได้ได้รีรับด้วยนะครับคินเดดรีรับกับไลท์ ไลท์ยังไม่ส่องครับ ละลายมันเวน ละลาย นี่มี ulti จะกินเด็กชนะ อือดูดิ ตัวหนึ่งบาทสองดาว damage หกพัน oh my god แต่คนจะบอกว่าพี่แล้ว ทีรีทีรีซันด้าล่ะแบกได้อ่าไม่เถียงแต่นั้นมันสามดาว อันนี้ให้แคลิมครับ อันนั้นมันสามดาวไง อันนี้มันแบบอ่า สองดาวสองดาว <laughs> ผมมีแค่สองดาว เหลือเจ้านรก เหลือลุงอรุณกรอุ้ยมังกรมีฮะมังกรมีสองตี้เลยว่ะ อันนี้แอดสามไปแล้ว นี่ให้เฮคาริมครับ ผมอยากได้ไรสองดาวครับคาตาใกล้สามแล้วเนี่ย แสดงว่าคาตาไม่มีคนเล่นเลย คาตาขาดหนึ่งเองอะเพราะว่าผมไม่ต้องเล่นเวโก้แล้วเอาคาตานี่แหละสามดาวทำอะไรได้บ้างฮะ ความเสียหายหลักสี่ร้อยความเสียหายรองสองร้อยโอเค หวังว่านายจะมีประโยชน์บ้างนะ คาตารีนา ชนะว่ะไอ้นี่แอสสามดาว ชนะครับ เรามีซีซีจากไลท์แล้วก็มีตัว damage หลักอย่างเวนครับ แต่ผมอยากได้ไลท์สองก่อนนะ ไม่เจอว่ะโอลิเวร์ไม่เล่นวอวิกเต็มทีนึงคาตาสามดาว ยี่คาตา damage เท่าไหร่ผมอยากรู้เอ้ย damage อันดับสามเนี่ยนะงั้นไม่ต้องเล่นเบียโก้นะครับถ้าคาตาสามดาวขนาดนี้หรือผมเอาวิกเตอร์แทนเทรสดีเทรสมันดาวเดียว แต่เทรส เทรสได้อะไรบ้างวะ ไม่ได้อะไรนี่หว่า แต่เทรสมีซีซีจากไอ้เดซเซนเทนนะครับวิกเตอร์ได้แค่โล่ยื้อเรามีตัวยื้ออย่าง คินเด็ดแล้วน่าจะไม่จำเป็น top five แล้ว top five แล้วตายอีกหนึ่งเราจะลงคลิปอะไรวะเนี่ยตีกระจายอีกอันหนึ่งให้ใครนั่นดีครับโคคาตา damage โนขึ้นหนึ่งแล้วว่ะเอานี่กูมารีวิวเวนหรือกูมารีวิวใครวะเนี่ยผิดหรือเปล่าเรามารีวิวผิดตัวหรือเปล่าเดี๋ยวตีกระจายผมให้คาตานั่นแหละ คินเด็ดครับ ยังอยากหาไร สองอยู่อ่ะขอแค่หนึ่งอ่ะเพื่อนคินเด็ด คินเด็ดสองแล้วไลท์ยังไม่สองผมว่าผมชนะแล้วเนี่ยถ้าไหวก็น่าจะชนะเลยถ้าไม่ไหวก็อาจจะที่สองครับเราโดนยิงไอ้นี่ครับเช้าแต่ว่าไม่ไม่ไม่ส่งผลต่อเวนเวนไม่มี skill ละลายละลาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โดนป้อมไฮเมอร์เผาตาย เหลือคาตา กับไลท์ โอ้โห สูสี โอเค โอเค top four แล้วครับผมอยากได้ไรสองอ่ะผมไม่อยากขึ้นเก้าอ่ะไม่ใช่ไม่อยากขึ้นหรอกกูขึ้นไม่ได้ด้วยซ้ำตอนเนี้ย oh my god มันไม่มีคนเล่นแล้วนะไรอ่ะ ผมเอาวอลวิกออกแล้วกันนะครับอันนี้เจอมังกรปะ ใช่ไหมคนนี้ใช่มังกรมังกรมังกรห้า แอสสาม โอ้เราโดนบริแบร์ซีซีว่ะโอเคคินเดตเราตีมาครับกัน damage ได้ไประดับหนึ่ง สามดาวเยอะมากเลยอ่ะเออผมแตก แบะ อ้าวที่สามโอเค เมื่อกี้มันตีนี้มัน โอ พี ตรงไหนมั่ง โอ พี ตรงโบลิเวียสองแล้วก็อันนี้สาม สาม สามดาวสามตัว ก็ประมาณนี้ครับคำสรุปของเวนก็คือ รอบนี้เวนไม่ไม่ผมนับว่าไม่ perfect item แล้วกันนะ เหมือนที่ผมบอก perfect item คือลูนันจูเกาเงา และซีกเงา คือซีกเงาอ่ะมันจะได้ attack speed ที่เยอะมากๆเว้ย ต้นเกมอ่ะคุณจะละลายแทงได้แบบตึ๊ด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 หายไปเลยอ่ะ แทงแนวหน้า ก็หวังว่า Riot เขาจะ nerf เร็วๆนี้นะ คือมันเป็นตัวหนึ่งบาทที่ ปกติเวลาเราเล่นตัวหนึ่งบาทแบบ เราจะมาใส่ของ แล้วเราก็ขายทิ้ง แล้วเราก็เปลี่ยนตัว แต่ว่าอันเนี้ยไม่ครับ ใส่จนจบเกม ซึ่งใส่จนจบจนจบเกมอ่ะตัวหนึ่งบาทที่ผมรับได้ก็คือต้องสามดาว แต่นี่คือ